โอ้ไปเอาบงหันโอ้ย
<laughs> ก็คือว่าพอดีพวกกันไดจะเฮ็ดซั่นดอก อันนี้เฮ็ดให้เขาใส่ฉุกเฉินเนาะ
แม่นแม่น มีกว่าเขา
ฉุกเฉิน
ขึ้นนะครับ เอาไม้ตัวนี้กายจักมือได้ไม่สิ เอาหัวลงก่อนฮะ บอกให้เฮ็ดแต่วานบ่เฮ็ด
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติม ไปเบิ่งเฮือนนางลอยพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้สร้างเพิ่นกำลัง เฮ็ดหัวคันไดฉุกเฉินให้เนาะ หัวคันไดใส่ฉุกเฉินให้ก็แม่นเนาะแล้วก็ สิไปถามสร้างนำเนาะว่าสิใส่ไม้แป้นอีกประมาณจักแผ่นเนาะ ได้ใส่แป้นอีกประมาณจักแผ่นนั่นนะ <coughs> คันแม่นเอาไม้เส้นพวกนี้ไปเฮ็ดเจ้าว่าคักเนาะ นี่ ไม้เส้นใหญ่นี่นะสร้าง <coughs> ขอละว่าเจ้าสิ มาเฮ็ดหัวกันไดใส่ตัวหลอมนี่บ่ว่าติ
บ่แล้วตัวนี้บ่เฮ็ดแล้วตัวนี้
ติดได้ตัวนี้
มันต้องเฮ็ดตัวนี้อันนี้สิแอมเด้อ
โอ้แอมหั่นแหละ
โอ้ไปเอาบงหันโอ้ย
<laughs> ก็คือว่า พอดีพวกกันไดจะเฮ็ดซั่นดอก อันนี้เฮ็ดให้เขาใส่ฉุกเฉินเนาะ
แม่นแม่น มีว่าเขา
ฉุกเฉิน
ขึ้นนะครับ เอาไม้ตัวนี้กายจักมือได้ไม่สิ เอาหัวลงก่อนฮะ บอกให้เฮ็ดแต่วานบ่เฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็นบ่
เอาเสานี่จะบ่แล้วซ้ำ
เฮ็ดบ่เป็นบ่จัก ไม้อันนี้เฮาพออยู่บ่
ไม้เส้นนี่พอ
ถ้าสิเฮ็ดละนงละแนงนี่ได้
มันแล้วเลยตัวนี้มันแล้ว เหลือแต่ข้างนอกมาแล้ว เหลือแต่ระเบียงมา
โดย
แล้วเหลือแต่แป้นนะเอามาไว้นี่เด้อพ่อนะ นี่ยังให้มันแล้ว
แป้นนี่ประมาณจักแผ่น
30แล้วแล้ว
ฮะ
30
30เบิดบ่30น่ะ
เจ้าว่า
ไล่เบิดบ่
อันนี้ก็ไล่เผื่อไว้ย่ามันบ่พอคืออันเก่า
เอาเผื่อไว้รถได้ เผื่อได้บ่ให้ขาดได้ให้เผื่อได้ให้เหลือได้
ทางนี้ก็ประมาณอยู่6แผ่นนึงนะ
แป้นประมาณ30แผ่น
โอ้นี่บอกอันไหน
ฉุกเฉินไว้ก่อน
ฉุกเฉิน
หัวหน้าเพิ่นบ่เฮ็ด
ฮะ
หัวหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้ฉุกเฉินก่อน คันว่าสิเฮ็ดอันบันไดกลับแล้วก็เอาถุนเส้นใหญ่เจ้าจับนั่นโลด
แม่นแม่นเจ้าเส้นใหญ่
เออมัน จับเลยตัวน่ะ อันนี้ให้เพิ่นขึ้นนั่นนี่เอาไม้กายขึ้นจะมือได้สิตกลง
แม่น ตาลูกตกลงมือใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้ย
อุ้มขึ้นอุ้มลงอยู่
แม่น หักให้เฮ็ด สิมายากเฮาคือเก่าหั่นนะ กับลักกะสีสองแผ่นนะนะ
โอเคโอเค
จักแผ่น จักแผ่น
30
30แผ่น
สังกะสี2แผ่น
แผ่น30แผ่นสังกะสีสอง
แม่น
คือพอเลยเนาะไป
โอเคเลยบ้านนี้
พวกนี่เด้สาเศษมาลอกมาแจกนี่เด้ที่เหลือนี่เด้
อะไร
บ่จับขึ้นไปใส่ก่อนบ่ แป้นนี่
เออก็สิใส่เบิดแล้ว
มันกรอบนำแหละก็มีนี่ มันคือกรอบเขาไว้แท้คือโกบเขาไว้แท้นี่
เอาปีนขึ้นทางนั้นมันกรอบเข้าขนาดนี้
เออ
ไม่นะ เอาปีนลงมันก็ มันกรอบก็เชิงนี้ ไปปีนคู่มือมันปีนตัวขนาดตัวมัน
นอกจากถึงมาใส่มาแล้ว
เอาเครื่องมาใส่แล้วแล้วไป
บ่พอบ่พวกนี้ทางหลังนี่บ่พอบ่
ได้
แผ่น4-5แผ่นนี่พวกนี้ ทางหลังนี่
คันบ่พอกันมีแต่ตัวนี้นะ
อ๋อ
อาจจะพอแค่หมู่ บ่ได้ใส่
ทั้งหัวนี่พ่อเนาะ
ยันพออยู่พอ พอแล้วยังอยู่กับแผ่น ยังหาแผ่นบ่พอ ทางหัวนะทุกพอแล้ว
พอ
กองเยี่ยนเปลี่ยนไปใส่คุณโลด เพื่อว่าเฮาสิอยากขันได้ซะ
สิเว้ามันเบิ่ง
ขันห้อง เพราะว่าสิขันห้อง
เว้ามื้อนั้นก็
ถ้าขันห้องนะ
บ่ เพื่อสิใส่นี่เว้าพอแห้งเลย
มันสิมืดเด้
ฮะ
ถ้าขันห้องแล้วมันสิมืด ก็บ่
เออ เมื่อยเว้าเมื่อยบ่พัง
อากาศมันบ่เข้า
คาแล้ว ว่าเฮาจะได้บ่นี่เฮาจะได้บ่นี่หัว
แม่นบ่ เออ
จะได้บ่นี่เฮาก็ใส่ให้นี่เมื่อยเว้าเลยดิ
เอาเพิ่นว่าเมื่อใดถ้าเจ้าอยากมานั่นก็เปลี่ยนเป็นก็ได้ก็ได้บัด
เออได้แต่มันช้าเวลาดิของมันแล้วแล้วเนาะ
อืม
ของมันแล้วแล้วยังกลับมาเฮ็ดของเก่าค่ะ
แม่นแล้วบ่แล้วจักเทื่อ
ว้ายบ่เฮ็ดนำมันก็เมื่อยก็ได้มันได้
เจ้าก็ ให้เราเปลี่ยนเองโลด
บ่แล้วจักเทื่อเนาะ
ให้เราเฮ็ดเอง
ของ
ถ้าให้เฮ็ดเองนี่
ให้เฮ็ดเอง
ย่านบ่ออกซ้ำ อะไร
ของให้
บ่ยากบ่ซาเฮ็ดเองโลด
ของพอแล้วก็บ่แล้วจักเทื่อ
เออตัวมันแล้วแล้วว่าใช่นี่นะนี่จนเขาตั้งไว้ไม่เสร็จอันนี้มันซื่อคักเลยบ่ค่อยบ่อย่านะเขาหายนะเขาบ่ให้เฮ็ดว่างั้น
อืม
เจ้าไปเอายังห้องเดียวใส่สองปอกเลย
เออ
ใส่หมองนี่บ่
ความคิดแล้วนี่มันใช้เราจะเย็นผู้เดียว
หวายบ่แม่น
ลูกกับเมียเราบ่กะยา
เฮาอยากอยู่บ่อนนี่มั้งวะเฮาอยากได้หม่อน
เนาะบ่มีเพราะว่าห้องเราได้ห้องนี่นะ
เฮาก็ บ่จักลายคือกัน เมื่อยซื่อ เรื่องหมางเรื่องเฮ็ดใส่หมองใหม่นี่ใส่ได้ แต่ก็มันเสียเวลาเนาะ
แม่น
ตัวมันแล้วเลยนะ
เวลาอะไรเนี่ยไอ้ที่เขาสิไปเฮ็ดอย่างอื่นเขาก็ต้องกลับมาเฮ็ดอันเก่า
นี่แหละนี่ ตัวนี้มันเฮ็ดให้เฮานี่ เช้านี่เลยได้ซองปองนี่ก็บ่ถูกช่อง
อืม
แล้วก็ไปเฮาว่าไปเวียกสตูไป
อืม
มันสิถูกไปช่างมันที่ คันอื่นๆนะพะโทมาขนาด ดุขนาดติเขาบ่โทรบ่ไปเด้อนะโอ้ย สิบ่กินฮอดเขา
พออยากแล่นพอ
เออ เขาบ่แล้ว
เจ้าเขาบ่ได้เป็นเนาะ
โว้ยจ้างเขาก็ยังบ่เป็นเด้อ
บ่
อายุเป็นประชาชนดีกว่า บ่มีเวียกก็นอน
แม่นพอ
ด้วย อันนั้นเป็นอันนั้นล่ะ
เขาก็บ่ได้มาคุมติ
เอาไผสิคุ้ม คุ้มแล้วคือเขาเจ้าเป็นนี่ เขาอันจดชื่อมาแต่พุ่นแล้วก็ มีแต่เขารวมแล้วเขาบอกเขาเจ้าเป็น กองร้อนบ้านเด้อ แต่เฮานะเฮาบ่เป็นให้เป็นเฮาก็บ่เป็นดอก คนคือเฮาเนี่ยมันบ่มัก
เราก็ได้ มีเพื่อนรู้ให้ลูกเมียก็บ่ค่อยอยู่ดีเลย
เออ นี่จ้ะ
หนักแน่นอนพี่น้องเอ้ย
เวลาไปแล้วจากลูกเมียกินจ้ะ
ว้ายอันนี้นะบ่จักน้ำเลยนะ
นี่แหละ
คันเมียเพิ่นหมู่ก็อยู่คันอยู่ผู้เดียวก็
บ่แห้ง
ซักผู้เดียวนี่เลย คันหมู่เล่นก็บ่ว่าดอกว่าหมู่สิปะนะเขาบ่ปะเนาะ
ไป แม่น
แต่ก็อยู่เฮือนคนลังก็ยังคนน้อยฮะ
ย่านได้บ่เฮาบ่เคย
เออก็เป็นพยานเลยเนาะ คันวันเกิดอะไร
โอ้ยเห็นมื้อนั้นก็ยังย่าน ย่านแล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
แม่นแล้ว
ย่านนางบ่หายใจเลยก็บ่แห้ง คือเขาโยม
จะนาทีดอกนาที
อะไรคือมีมาคนมันตก
เออ ตอนสี่เช้าหาบ่
แม่น
เอาจังหาอีก แห้งนักเพราะว่า
นัก
ตามข่าวได้
ได้แล้วเนาะเขา
เออ ข้าวชุบ
ชุบได้แล้วมานะ
คือข้าวเฮานะยังต้องการอยู่ ยังต้องการน้ำ
ทางมาสิรีอยู่ติ คนตกหำ
อันพวกเกี่ยวนี่ที่ มันสุกแล้วนะ
ซุก โอ้ย หน้า เกี่ยวกันได้
แม่น
ตายได้ มื้อเช้าเนี่ยบ่ลงไปนะเอาลูกลงบ่ได้ได้ฮะ
แม่นแล้วนี่เอาไม้เส้นอันนี้ประกาศนะฮะ
เอาลูกลงบ่ได้มื้อเช้า มานะ คอยลงบ่ได้คอยเอาลูกลงว่ะเออมันทำกันนี่เนาะว่ะ
เอาไม้นอนๆมากายเอาว่าไม่ได้ที
อะไรเอาแม่เนี่ยมาใกล้ลงได้บัดนี้นะ
ลงเองก็ยังบ่ได้เนาะ มั่งก็มา
แล้วมา
มาแน่
ร้อยเป็น
มั่งดีกว่า
เขา
บ่ส่งดอกมันลม
แต่ว่ามันลม ปังมาก
ลมแล้วก็มาไปได้
ลมมันลมเลย มีสองอันเนาะ นั่นบอก
ง่วงจับ
ยังสองอัน
ฝากให้เด้อผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี FC เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ แป้นปูนี่ แป้นแอมไหมเหมือนแป้นปู แป้นแอมขาดอยู่ <coughs> 30 แผ่นไปเอาไว้สร้างเพิ่นว่าเนาะเด้ ตรงนี้
ธรรมดาเนาะ
<coughs>
น้อย
30 แผ่น
เอาคนเดียวแค่เนาะ ไม่มา ไม่มา หมอพันมาพันพัน แล้วมาส่งนะ พันส่งเจ้า หรือว่าทิม
บ่กระพุ้ยนะ
กระพุย
กระพุ้ยยังเพิ่นว่ายังอยู่
เราได้บอกให้มาเนี่ยมาส่งนะ
อันนี้ก็เอาจาก
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเวลาฝนตกนะมันเปียกเบิดนี่เห็นบ่นี่ เวลาฝนมานี่มันสาดมาให้นี่นะถ้าฝนมาให้เนี่ยมันเปียก เปียก
ต้องเอาอะนะ ลมเลยค่ะลมลมมัน
เนี่ย ถ้ามันตกบ่ลมเนาะ มันตกลมนั่นนี่เปียก สาดแล้วก็ มันตกดูตกแบนแล้วก็ห้อยไม้ก็สิดอกสิคุเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ฝากให้เด้อผู้หลักผู้ใหญ่พิจารณาให้เด้อตัวนี้เนาะ เราจังไดต่อตรงนี้นะข้างหน้านี่เนาะ อ่ะเร็วเร็ว สิไปอยู่ตู้ผู้บ่หรือสิมาอยู่พี่
เขาที่บุกบ่
เขานะ เขาเต็มที่
ตื่นแล้วบ่ลูกนี่ เอานอนต่อโลด ตื่นแล้ว
ใจเด้อลาว
ขอบใจยัง
ซื้อให้ที่ห้อง
อ๋อ ซื้อให้ที่รอ ซื้อให้ที่รอ ขอบใจเด้อว่าซั่น
ขอบใจเด้อที่รอ
ต้องกลับกันไหน
คนเฮียนกาย
สลับไป กลับไปกลับมา
คนเฮียนกายเด้
ใจเด้อสบายเลย คือเราที่อื่นใจ คนยานยังมันแห้งเด้
เออ
มีข่าว
โอ้
เมื่อยแล้วบ่มีกิน
เอาสิขานี่มาม่าให้เจ้า
คือไง
อธิบายกันให้พ่อลูก อันนี้ละ คุณยายก็ว่าลูกน้องคอยบ่มี
คนก็ได้ยากคือกัน คนกับลูกน้อง มันใหญ่นะ คนสอง ไปโรงเรียนครูจะส่งเลย เอาไปได้
อันนี้ที่นะ
ฮะ
ที่นะ
3 ปีปลาย กำลัง ครูยอมไว้แล้ว นี่ที่จะค้างเรียนใหม่แล้วประมาณนี้ เอานอนไหม เอานอนไม่หลุด อะไรครับ มันตาไม่เลย นี่ก็เข้าไปแล้ว ถ้าจะกินไปใส่ก็ได้
เหลือ เอาไปมามันเหลือ
แล้วพวกที่หาหน้ามันจะเมื่อย ได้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 
สองเกาะบ่
สองเกาะเรือ
ปูทั้งนอกทั้งในบ่ หรือปูทางใน
ปูทั้งนอกทั้งใน
สองเกาะเนาะ ประมาณ 1,400 บาท เสือน้ำมัน นี่เบิดเลย ฝนตกแล่นตกกาย
มันกินไปเถอะ ตรงมันรู้หานั่งเลย ลองดูหาปูหาหงลูก โอ้โหมันดูยังไง
ฮะ เออ เพราะว่าพ้นหัวบ่แม่นเนาะมันสาดเข้ามาในลบนี่สังกะสีบ่จอดบ่ ของสังกะสีบ่พอเด้มันก็ลงมาในนี้แหละ ในรอบนี่
สาดเขามาก
อืม
แบบนี้ก็ อะไรที่อยู่เลย
สังกะสีบ่พอยังวะ
นะนี่ หูโตมันจะเป็นหู
เออ
มันก็สีเองจ้ะ
แค่นี้
เออ
ไปยังมาแล้วก็ตอกใส่ก็ได้ แล้วก็ตัดส้นไม้ไปอัดก็ได้ อ้าวซ้ำนั้นก็ได้เนี่ยฮะ
คนตกเลยที่ไหน คนตกเดือน11ฮอดแล้วเดือน11
ยัง
ยังบ่ เดียวฮอดแล้ว
ใกล้สิเบิดเดือน10นี่
ยังไม่บอกมือตัว
มื้ออื่นดับเดือน10เดือน11บ่โว้
ดับให้ดับมือนี่บ่น่ะ
ฮะ
มืออื่นตัว
มื้ออื่น
อะไรบ่เดือนที่จับบ่
เออ เมื่อเราว่าดับมือนี่
บ่มื้ออื่นดับ
ดับไปแล้วดับดับบ่เป็นดับ แล้ว
ต้องไปแบบเรื่องอะไร
โอ้ยบ่
ฮะ
บอกเขา
บอกว่า
อยากให้มันแล้วไวๆไปแล้วไวๆ
แล้ว
ไปแล้วไวๆเด้มันนะ
อืม ว่าลูกสิการไปเอาขี้เลื่อยนะครับ การไปเอาขี้เลื่อย
แล้วไวๆดิ
มา
มาลองดูสิ
ใจเย็นๆ
นอนแล้ว
เขา ส่วนนี้ก่อนเฮา เขาใส่
สิปิดเครื่อง
เป็นเครื่อง
ปิดบ่เป็น
เดี๋ยวบ่เป็น
ย่านบ่
อันนี้สิปิดให้
พยายาม
มันสิปิดให้ สิบอก
โอ้
พยายามประมาณ
ย่านบ่
โอ้
โอ้
ยานตาย
โอ้ย่านคือกัน ย่านตาย โอ้สองร้อยเลย
ชาวเราต้องได้
อะไรเนี่ย
มันสาย
มันสาย
ใช่
นี่เด้
คนพักมันสาย
มันสาย
ฝนพระ
คนพักมันสาย สาวน้อยเอ๊ะ
ตายแอบเนี่ยมันเป็นรูปเป็นหลักมันก็สิงามกว่านี้ปูนด้วย คืนนี้ซื้อหลังไทยอยู่นั่นเด้ อยากไฟ
มันสาย
ตูดไฟ
คนพักว่ามันสาย
แต่แต่ สีสะอาดเลย
มาแห้งเลย เข้ามา
ลมเด่นลมเลย ลมลม
โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าฮู้แล้ว ว่าแป้งที่สั่งมาอีกจักแผ่น เป็นสังกะสีกับ2แผ่นแป้ง30แผ่นแป้งแอบเนาะ แผ่นละ110,000แผ่นแอบนี่แผ่นละ110,000 120,000นะแป้งปูแป้งแอบนะ110,000ก็ มันสิเสียงดังบ่ได้ยินหยังดอกพี่น้องเนาะ
ฝนตก
ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนาะ อยู่ดีแม่มาแทงกันกันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยินหยังเลยเนาะ สบายดีได้ไหม มาลาซื้อเนื้อปลาได้บัดนี้เด้อ โอ้ยสบายดี สบายดี